เมินดราม่าเวียร์คลั่งรัก อวดภาพหวานภรรยา วิกกี้ แต่งไม่เหนื่อย เหนื่อยก็ตอนนี้แหละ อบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่นค่ะสำหรับพิธีวิวาห์สุดหวานของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และแฟนสาวนอกวงการอย่างวิกกี้ ซึ่งเต็มไปด้วยคนที่รักมาร่วมงานยินดี และอวยพรกับทั้งคู่เป็นจำนวนมาก แต่หลังจากงานแต่งเสร็จสิ้น ทางโลกโซเชียลก็เกิดกระแสดราม่าต่างๆเพิ่มขึ้น แต่ดูเหมือนว่าหนุ่มเวียร์จะเมินดราม่าแบบชิลๆล่าสุดพระเอกสุดฮอตก็ได้โพสต์ภาพอวดความหวานกับคุณภรรยาสุดสวย พร้อมบอกสิ่งที่เหนื่อยที่สุดสำหรับงานแต่ง โดยโพสต์ข้อความไว้ว่า บอกเลยว่าแต่งหน้าไม่ค่อยเหนื่อย เต้นน่ะเหนื่อยกว่าเยอะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจากใจเราสองคนนะครับ ไว้จะค่อยๆลงรูปเรื่อยๆนะ เพียบ งานนี้เหล่าแฟนๆก็เข้ามาส่งหัวใจให้กันแบบรัวๆเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับบอกว่า ยินดีด้วยนะคะ เห็นพี่เวียร์มีความสุขแล้วก็ยิ้มตามค่ะ รอกดไลค์ให้จ้า FC เฮียเวียวิกกี้ตลอดไปครับ สวยหล่อมากค่ะ ตกหลุมรักภรรยาเฮียมาก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย